ครับเพื่อนๆครับถ้าเราจะเปลี่ยนซีลตัวนี้นะครับ เราต้องถอดตัวที่เป็นตัวล็อกออกมาก่อนนะครับตัว กิ๊บล็อกตัวนี้นะครับพอออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ตัวนี้มันจะออกยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่มี แนวให้เราถอดออกนะครับให้เราทำการ ใช้สว่านนะครับของผมนี่จะใช้วิธีการใช้สว่านเจาะ นะครับเจาะอย่างนี้เจาะให้เป็นรูก่อนนะครับแค่รูเดียวก็พอนะครับ เจาะให้เป็นรูนะครับแล้วเราก็ใช้เหล็กที่เป็นตะขอแบบนี้นะครับ เหล็กที่เป็นตะขอแบบนี้นะครับ เกาะเข้าไว้นะครับแล้วก็ดึงออกมานะครับถ้าเกิดว่าดึงไม่ถนัดนะครับเราก็ใช้คีมล็อกนะครับ จับนะครับแล้วก็ดึงนะครับ ดึงออกมานะครับมันก็จะออกมานะครับ ถ้าเกิดว่า บางคันเนี่ยมันจะแน่นนะครับมันจะแน่นอยู่นะครับแล้วก็ค่อยๆค่อยๆดึงนะครับบางทีมันก็แน่นนะครับอันนี้ แต่ถ้าบางคันถ้ามันหลวมมันก็จะดึงออกง่ายนะครับผมมันก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับเราจะใช้ตัวนี้เกาะออกมานะครับ แต่ว่าตอนที่เราเจาะต้องระวังอย่าให้ไปโดนโซ่นะครับถ้าโดนโซ่เนี่ยโซ่อาจจะขาดได้นะครับตอนที่เราเจาะนะครับ ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำให้ใช้ตะปูตอกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ตะปูตอกเนี่ย เอ่อ ตรงบ่าตรงนี้ครับตรงนี้มันจะมีบ่าอลูมิเนียมอยู่ตรงนี้ บ่ารองซีลตัวนี้ครับมันบางมากนะครับถ้าเราใช้ตะปูตอกเนี่ย มันจะทำให้บ่าตรงนี้แตกได้นะครับมันจะทำให้บ่าที่รองซีลตัวนี้แตกได้ เราใช้สว่านเจาะเอานะครับพยายามอย่าให้ เจาะลึกนะครับถ้าเจาะลึกเนี่ยมันจะไปโดนกับ โซ่นะครับโซ่ราวลิ้นนะครับ พอเราเจาะทะลุแล้วแล้วก็เอาตัวนี้เกี่ยวแล้วก็ดึงออกมานะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อเอาตัวอย่างไปซื้อของใหม่มาแล้วเราก็จะประกอบเข้าไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับซีลมันจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะแข็งแล้วก็กรอบนะครับ พอมันแข็งแล้วก็กรอบมันจะเก็บน้ำมันไม่อยู่น้ำมันจะรั่วซึมออกนะครับบริเวณนี้นะครับ รั่วซึมออกมาแถวนี้จะเต็มไปด้วยน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้เราได้ทำการล้างไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ซื้อของใหม่แล้วประกอบเข้าไปเลยนะครับ กับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้ซีลข้อเหวี่ยงมาแล้วนะครับ นี่นะครับซีลข้อเหวี่ยงของ Scoopy i นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไปเลยนะครับผมนะครับเราสามารถใส่ก่อนได้เลยนะครับ ใส่ก่อนได้เลย ใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อย อ่า ใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ เสื้อสูบก็ได้นะครับเราสามารถใส่ก่อนได้เลยนะครับตัวนี้มันไม่มีผลอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะก่อนใส่เราต้องทาจาระบีสักหน่อยนะครับ ทาจาระบี ทาจาระบีตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะได้เข้าง่ายๆนะครับ ของเครื่องนี้ก็คือว่าซีลตัวนี้มันรั่วนะครับ ใช้ไปนานๆแล้วมันรั่ว มันรั่วแล้วน้ำมันเยิ้มแถวนี้นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ Honda นี่ Honda นี่เปลี่ยนง่ายนะครับ ไม่ยาก ต่อจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทากาวด้านข้างนะครับ การทากาวมันจะช่วยให้เราใส่ได้ง่ายนะครับ ถ้าไม่ทามันจะใส่ยากนิดนึง มันจะฝืด เดี๋ยวจะทากาวกาวบอลก็ได้นะครับ ผมทากาวบอล ทาด้านข้างไว้อย่างนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะอัดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีบ่า บ่ารองรับซีลอยู่นะครับ เราก็ใส่เข้าไปให้สุดบ่าพอไม่ต้องตอกนะครับ ถ้าเราตอกแน่นเกินไปนะครับ เดี๋ยวบ่าตัวนี้มันจะแตกได้นะครับ เพื่อนระวังนะครับ ค่อยขยับนะครับ นะครับ เข้าตรงๆนะครับ ดันให้มันถึงร่องของมันนะครับ มันจะมีร่องของคลิปไอ้คลิปล็อกอยู่ ไม่ต้องตอกนะครับเพื่อน แค่นี้พอนะครับ เรามาห้ามตอกนะครับ ถ้าตอกนี่เดี๋ยวบ่าตัวนี้มันแตก บ่าแตกนี่งานเข้านะครับ พอถึงระยะของ ตัวคลิปล็อกแล้วเราก็ใช้คลิปล็อก ล็อกเอาไว้ไม่ให้มันหลุด คันนี้ก็พอ นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะดูซิว่ามันลงล็อกหรือเปล่า ต้องให้ตัวล็อกมันลงล็อกนะครับ ถ้าไม่ลงล็อกเดี๋ยวมันจะหลุด โอเค อันนี้ตัวล็อกลงล็อกไปเรียบร้อยนะครับ นะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อน นะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวนี้ไม่ยากอะไรนะครับ นี่เลยไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดว่ามันรั่วเนี่ยแถวเนี้ยจะเยิ้มไปด้วยน้ำมันนะครับแถวเนี้ยเยิ้มไปด้วยน้ำมันนะครับ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับเปลี่ยนไม่ยากเท่าไหร่นะครับของ Honda ในเปลี่ยนง่ายนะครับ นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ของเก่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ